สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย เปลี่ยนเสียไหมเนี่ยเสียเปียกหมด
หาเขา หาของให้ผัวกินก่อนพี่น้องจ๋า
แต่ว่าได้หยังให้ตาหน่อยกิน โอ้ย เนี่ย
กินน้ำแล้วบ่หิวข้าวเขา
ว่าน่ะ กางเกงเหียปูน แต่ว่าบอกเปลี่ยนเสียเดี๋ยวมันเจ็บท้องมันจะเงี้ย เปิดแอนแอน
อืม
กะเพราอะไร
จัก ว่าเอากะเพรา
กะเพราอะไรแม่สั่งกะเพราอะไรอ่ะ
กะเพรารวม รวมอะไรเป็นแบบนั้น
อืม เดี๋ยว ตั้งสติก่อน หิวข้าว พี่น้องเห็นไหม มาเชิญรับประทานอาหารด้วยกันครับ
เห็น
กระเพรากระเพรา มือข่อยสั่นบ่ได้เป็นหยังเลยเพราะว่า ถ้าเฮ็ดงานเป็นถ้าเฮ็ดงาน ไม่เมียหรือใส่กล้ามใส่กล้ามเนื้อหลายแหม มันสิสั่น
หมกไฟซอสนะ
เออหม้องไฟช็อตแหมกล้ามเนื้อมันสิกระตุกมันสิสั่นแหมพี่น้อง
กินน้ำหลายบ่หิวบ่อยากยัง
อืม กินน้ำอืมมีน้ำซุปด้วย
ไข่ปลา
ไข่ ไข่ปลาอาหารตามสั่ง มันต้มร้านต้มข้าวต้ม เจ้ากินแล้วบ่
บ่ข้อยสิตำบักหุ่งข้อยคิดอยากกินตำบักหุ่งเจ้ากินก่อนโลดเจ้าได้ไปเฮ็ดงาน
อืม
ข้อยมันบ่ยากเดะข้อยเปิดน้ำแล้วแล้วพู้นข้อยจั่งสิกิน โอ้
ซื้อบูทมาให้ผัวบ่หรอ
ซื้อ
ซื้อจักบาท
ว่าสิให้ลองใส่อยู่
จักบาท
ร้อยยี่สิบบาท
อืมเอามาเบิ่งกันนะ
มันมีอั่นสองร้อยห้าสิบข้อยว่ามันแพงโพดข้อยเลยบ่ซื้อ
อืม เอาธรรมดานั่นล่ะ พอได้ไปใส่เทปูนนำเขาเจ้า มันจั่งบ่กัดตีนแหมพี่น้อง
ซื้อหมวกมาให้เนเน่ซื้อเสื้อกันฝนให้เนเน่
เออ
นี่แม่หมวกมันเป็นให้มันใส่กลับบ้าน
อืมอืมอืมเยี่ยม
แล้วก็เสื้อกันฝน
อันนี้ของลูกบ่
อือเสื้อกันฝนใบอั่นแบบหนาหนา
อืมโอเค
ใส่ได้อยู่ดอก
ฮะ
ลองใส่เบิ่ง ข้อยว่าตีนเจ้ามันสิใหญ่กว่าของข้อยหน่อยหนึ่ง
ข้างไหนเนี่ย
คับบ่
ไม่ใช่ยังไม่ลง
บ่รู้ความเหี้ยตาย ว่าแม่นคือสูตรธรรมดาบ่แม่น ครับ
อืม
ครับบ่
อืมเอาไปเปลี่ยนได้บ่แม่ เอาใหญ่ใหญ่จังไหมตีนมันส้นนี่มันงอตีนนี่
มันบ่มี
เตี้ย
เดี๋ยวไปเบิ่งร้านใหม่
บ่บ่บ่เอานี่แหละบ่เป็นหยังเฮาบ่ได้ใส่ตลอด
นี่มันสิกัดตีนเจ้า
อืมบ่เป็นหยังครับมันมีคู่นี้ไงคู่เดียวบ่
เออมันมีแต่เก้าจุดห้า สิบบ่มี
อันนี้อิหยัง
เก้าจุดห้า
เออพอแล้วบ่เป็นหยังดอกเอานี่ล่ะ มันบ่ได้ใส่อันนั้นดอกใส่ยาเทปูน
มันสิบ่คับเจ้าเฮ้ย
หืม บ่ครับดอก งั้นเดี๋ยวจะไปซื้อใหม่แล้ว มันบ่มีแม่นบ่
อืม
บ่ใส่ได้พอแล้ว ซื้อใหม่เปลียงเงินอีกตัว
ร้อยตั้งร้อยยี่สิบบาทติ
อืมแพง
ร้านอื่นก็ได้บ่บุร้อยยี่สิบอะ
เนี่ย ใส่ชั่วโมงสองชั่วโมง เพื่อปูน
ซักผ้ากรอกน้ำ กรอกน้ำว่าแม่นตั้งแต่สิบโมงจนฮอดสิบเอ็ดโมงอะเจ้าคิดเบิ่ง
เพื่อ กวากมันเต็มมันบ่ล่ะเสียบปลั๊กเครื่องให้เครื่องอย่าฟ้าวเปิดอย่าฟ้าวเปิดวาล์ว
ข้อยบ่ได้เปิดวาล์วข้อยปิดวาล์ว
เออปิดวาล์ว
ปิดวาล์วไว้ก่อน
จักประมาณโดนเติบ เปิดให้น้ำออกปื๊ด
เออ
ถ้ามันออกหมด บ่ขึ้นกรอกใหม่
ก็นั่นแหละข้อยก็เฮ็ดจั่งซั้นแหละ ห้ารอบหกรอบ บัดนี้ข้อยเบิ่งนาฬิกาป๊าว่าพอมันขึ้นแล้วนะ
อืม
ห้าโมงสิครึ่งแล้ว ข้อยถอดปลั๊กไปซื้ออั่น
กรอกใหม่บ่
ข้าวใหม่จ้ะ บัดนี้กลับคืนมาเสียบภาวนาอย่าให้มันอั่นนี่เด้ออย่าให้มันนี่บ่
กรอกใหม่บ่ อืม
ไปบ่ถึง ยี่สิบสิบนาทีเนาะ
เอาคือบ่เปิดใส่ถังไว้โลด
อุ๊ยข้อยก็ย้านมันเต็มข้อยก็ย้านบ่มีคนอยู่เนาะ
อืม
ไฟฟ้าอีก แม่นบ่ล่ะ
อืม
ดีกว่าเรามากรอกเอาดีกว่าที่ไฟสิไหม้
บ่เสี่ยงติ
อืม
ปลอดภัยไว้ก่อน
ข้อยก็เลยซักผ้าให้ลูกแล้วแล้ว มา หัวแต่สิบโมงครึ่งวะ ว่าสิกรอกน้ำกรอก อั่น ว่าแต่สิกรอกค่อยค่อยหน่อยหน่อยติว่าปาไปครึ่งชั่วโมงก็บ่ขึ้น
อืม
จนว่าข้อยสิท้อ เพราะว่าบ้าคันบ่ขึ้นที่นี่ท่ามื้อแลงพู้นแล้ววะ
เจ้าก็บอกว่า
ข้อยก็เลยมานั่งอยู่พี้เดะ นั่งอยู่พี้เป็นสิบนาทีพู้น
มื้อวาน มื้อวานแต่หน่อย แม่มึงเอ้ย กูถูกหวยเด้อกูสิซื้อแม่งพุ่นล่ะแพงๆพุ่นล่ะพะนะ ลางเทื่ออยากจับโยนลงไร่นา
บ่ โอ้ มันคือจั่งมันแกล้งเรานี่เดะ มันสิขึ้นมันก็บ่ขึ้นนี่แหม
เอาสาดไปนั่งนำเอาตั่งไปนั่งนำ
บ่แหล้วข้อยมานั่งพี้แหล้ว
เด้อสิโมโหบ่
ข้อยร้อนเนาะ ข้อยกรอกห้าเที่ยแล้วบ่ขึ้นเนาะ ข้อยเลยว่าเออซะมึง กูสิกรอกไว้ แล้วสิเสียบปลั๊กไว้ ถ้ามึงบ่ขึ้นทีนี้กูก็สิเซาเฮ็ดเลย
อืม
บัดนี้ข้อยมานั่งอยู่พี้ ข้อยร้อน ข้อยเปิดพัดลมทู่ข้อย
ใจเย็นแล้วไปเมืองบ่
อือ พอใจดีแล้วนะเลยย่างขึ้นไป
อืม
มันสิติดบ่วะ มันสิ
ติด
ติดบ่วะ
มันย้านมันมันย้านมันปลิวไปไร่นาบ่
เปิดทีนี้พูเลย
เออแต่ว่าก็ค่อยๆอ่อนลงมา
<laughs> เออ ทู่ไปไกลไกลก่อน แล้วก็
อืม
ลงมาหน่อยหน่อย <laughs> เออว่ะ คันเราใจร้ายนำมันน่ะ เราเครียดให้มันน่ะ มันจั่งสิไหล <laughs> คันเราเล่นนำมันอยู่จั่งซั้นมันก็เล่นนำเราอยู่จั่งซั้นแหละ อีหลี ใจร้ายเว้ย มานั่งอยู่พี้แหล้ว มันสิไหลบ่วะ บ่ไหลนี่มื้อแลงให้เขามาเฮ็ดเอาวะ
ก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะ
ใช้ความพยายามติ
อืมใดมันบ่มีกำลังแม่นน่ะติดแต่ไฟกินแต่ไฟซื่อ ก็คือรถนี่ล่ะเสียงดังตึ้ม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 บ่แม่นว่ามันสิแรงเดะ
แต่เสียง
<laughs> อืมดังแต่เสียงดังหมดเขาว่า
มื้อเช้าลูกไปโรงเรียน หมู่หุ้มกินขนมนำลึมล่ำๆ
อ๋อ
ว่าจั่งซี้ล่ะ เอ้า ทำไมพวกเธอกินของเขาหมดอ่ะ เขากินแค่อันเดียวเอง <laughs> อันซื้อ
เอื้อเพิ่นซื้อหยังเอาไป
อั่น ขนมคือเลน่ะเพิ่นบ่หวง
เพิ่นเพิ่นบ่ขี้ถี่
เพิ่นบ่หวง
ในนี่นี่บ่ขี้ถี่
เออ ก็เลยบอกว่า เออ ไม่เป็นไรลูก แบ่งเพื่อนกินด้วย บัดนี้อิ อีน้อยน้อยนั่น ที่ ที่ ที่เห็นบ่ที่มันตีกันกับอีไอ้นั่นน่ะ ที่มันตีกันกับอีหัวหยองหยองน่ะ
มึงอยู่เจ้าของกับหัวหยองหยังพระอี
บ่ อั่น
เออม่วน
อั่น ผมสั้นสั้น
อืม
ที่ผมยาวยาวน่ะ เอาไปซื้อขนมมา มาแบ่งเนเน่กินทีนี้ ก็เลยว่าอีหล่ากินโลด อีหล่ากินโลดน่ะ ไม่ หนูจะแบ่งเนเน่กินด้วยซั้น
ไอ้คนอืมตัวน้อยๆที่ใส่รองเท้าผิดข้างกันบ่
บ่อันนี้ชื่อพีม
เจ้เอ้ยนั่นน่ะถือกันกับเนเน่
ชื่อพีม
เออถือกันกับเนเน่
อืมหนูซื้อขนมมาหนูจะแบ่งเนเน่กินซั้น
เห็นเนเน่เว้าถึงน้องพีมน้องพีมอยู่อยู่
บัดนี้อั่นอั่น
อืม
ซื้อขนมมาเอามาแบ่งเนเน่อั่นเจ้าของบ่กินเดะเดใส่แต่ปากเนเน่บัดนี้ก็เลยว่าเนเน่
อืม เพราะว่าลูกลูกแต่น้อยเนี่ยสิเป็นคนบ่ขี้ถี่แต่น้อยสิสอนมีหยังก็แบ่ง
แบ่งให้เพื่อนกิน
ถ้าหมู่มาหาเนี่ยแต่น้อยซื้อขนมสิซื้อคือกันคือกันเลยเพราะว่าลูกเราลูก หมู่เพิ่นแต่น้อยซื้อให้คือกันบอกแม่เพิ่นซื้อให้คือกัน ถ้ากินขนม ขวดหนึ่ง กินนมเปรี้ยวขวดใหญ่มันสิมีขวดเอ่อกล่องใหญ่กับกล่องน้อย หมู่เพิ่นเอากล่องใหญ่ นี่นี่ได้กล่องน้อยกินกล่องน้อยหมดอยากกินคือหมู่ หมู่กินกล่องใหญ่หมดอยากกินคือเนเน่ เล็กน้อยเนาะ
ว่าสิไปเอาหมู มาเฮ็ดไส้กรอกเพิ่นก็ บ่มีเบิดซั้น <laughs> เลยว่ามื้ออื่นเช้า ไปเอา
อืมจั่งไปเอา มื้อเช้าไปเจ้าไปส่งลูกแล้วเจ้าจั่ง
อืม
สั่งโทรสั่งเพิ่นว่าโอ๊ยนั่นแม่ โทรสั่งไว้ ให้เพิ่นบดให้ เพราะว่าเราไปบ่นั่นแหมพี่น้อง เพราะว่าไปบ่ทันเสียงเพิ่นนะ แต่ให้เพิ่นเก็บ ไว้ให้
โอ้น้ำเต็มแล้วมีแรงเดะ สิได้ ล้างถ้วย อิ่มบ่ล่ะเฒ่า
อืม แต่น้อยซื้อขาหมูอะ เชื่อบ่ขาหมู นำเขียงเพิ่นน่ะเพิ่นรู้จัก กับกับตาน้อยซี้กันนะ คือห้าสิบบาท โอ๊ยบ่แม่นร้อยห้าร้อยร้อยหนึ่งเนาะ ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบจั่งซี้โอ้ ได้พาเซ อืมต้มบ่ทันหมดอยู่เนี่ย แต่ก่อน สองขา สองขาห้าสิบบาทเนาะแม่เนาะ
อืม
ตอนตาน้อยเฮ็ดเรือนเฮ็ดเรือนเฮ็ดบ้านหลังเนี่ย ตาน้อยสั่งไว้เลย แต่ก่อนเขาเจ้าบ่สั่งโลเดะ เนาะแม่ ตาน้อยสั่งเขาเจ้าไว้ไป ต้ม ต้มให้ช่างกินข้าวแหม กับข้าวเนาะ แล้วเอามาใส่ตู้ฟรีซไว้ พวกเขาเขาเจ้าขาคือมือเนาะ นี่เท่าไหร่ตอนไหนเอาหมด ตอนไหนมากินขาหมู บัตรตอนไหนเพิง อืม เพิงนะพี่น้องไม่แม่นมันวันเด้อ มิม มีต้นตะกบ มัน มาตอนของหวานไหม มาหาน้ำหวานเนี่ย เมื่อนั้นตอนตาแพ้ว่า ให้ก็เถอะเอ้า ถอดปลั๊กออกเลย ล้าง
มันก็แค่ไหนคือ
ที่ล้างจานเสร็จเลยอ่ะ
บ่แล้วหัวตะหลัง
อืม เอาช้อนทิ้งเลยนะ เมียด่านะ กินทั้งช้อน เออ นี่เห็นป่ะ มือตัวหน่อยสั่น เอ็นมันหดมั้ง พอเราใช้กล้ามเนื้อ หนักๆทำงานหนัก กล้ามเนื้อมันก็เลยกระตุกมันก็เลยทำให้สั่น อร่อยมาก เอาน้ำมากินได้ไหม โอ้โห ผึ้งเยอะนะบ้านเรานี่ แม่ไม่ซื้อกาวมาดักผึ้งหน่อย แผ่นนั่นไหม
อืม
แผ่นกาวไหม
อืม
ไปก่อนครับ แม่ปิดกล่องเลย